สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้ช่วงแรงๆครับของวันที่สิบเก้าครับ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สิพา เอฟ ซี ครับมาติดตามแนวทางตัวเลขครับ อ่าสายเจ้ามือครับงวดนี้ทางตัวเลขแนวทางสายเจ้ามือมาแบบ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ อ่าเพราะว่า ได้ติดต่อพูดคุยกับเจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นว่าอยากให้ เอามาฝากตอน เอฟ ซี นะครับตั้งแต่เนิ่นๆนะครับมือนี้ เพิ่นก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางครับมาให้ อ่าทางช่องเฮาเป็นที่เรียบร้อยครับ ว่าสิมีตัวใดแน่มาเบิ่งกันครับสำหรับ ตัวเลขแนวทางของสายเจ้ามือครับ อ่าครับ เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ ที่สำคัญครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับสิบ่ได้พลาดข่าวสารจากทางช่องนะครับ อ่าครับสำหรับตัวเลขแนวทางสายเจ้ามือครับกับ เอฟ ซี ก็คือสิได้รู้ดีนะครับ อ่าแตกบนลางกันเลยนะครับ แตกบนลางกันเลยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางสายเจ้ามือครับเพราะว่าทางช่องเฮานำเสนอ เช้าวันหวยออกนะครับ กะหวังว่า เอฟ ซี ครับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้และก็ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่แล้วก็คือสิรู้ดี อ่างวดนี้นะครับ สองพฤษภามาตั้งแต่เนิ่นๆแน่จักหน่อยนะครับเพราะว่าทางช่องเฮาพูดคุยกันแล้วกับเจ้าของแนวทางเพิ่นนะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไป เบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยครับกับตัวเลขแนวทางสายเจ้ามือสองพฤษภา สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ค่ะมื้อนี้นะคะฉบากามานะคะกับทีมงานนะคะมื้อนี้ก็มาหลายช่องทางนะคะเนาะ มีทางคุณพ่อวิลัยให้โชคนะคะน้องภูผาชาแนลนะคะ ฉบาพารวยนะคะมื้อนี้ทายถ้ำกันนะคะ หรือว่าบาวกลุ่มพารวยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางนะคะเนาะเอาบอกพิษบอกถืออยู่นี่แหละค่ะ เอฟ ซี อากาศร้อนหลายนะคะ หามื้อนี้นะคะ หาแนวทางของสายเจ้ามือนะคะ ที่ฉบานะคะได้ลงให้เนาะ หาส่วนมากนะคะแนวทางเลขของเพิ่นนะคะจะบอกให้ฟังนะคะแบบละเอียดคือเก่านะคะเพราะว่าบางคนที่เขามาติดตามรับชมนะคะคลิปใหม่ๆนะคะก็ยังจะบ่รู้ในแนวทางของเพิ่น นะคะจะบ่เข้าใจในแนวทางของเพิ่นเนาะ หาแนวทางของเพิ่นนะคะงวดที่แล้วนะคะผู้ใดที่ได้เบิ่งนะคะได้ติดตามนะคะเสามือหวยออกนะคะเนาะหาคนเบิ่งหลายหลายค่ะในคลิปเสามือหวยออกนะคะก็คงสิโศกมานกันหลายนะคะเพราะว่าแนวทางก็รู้สึกว่าตรงใจหลายๆคนนะคะก็คือศูนย์หกนะคะเนาะซึ่งตรงกันนะคะศูนย์หกหนึ่งเจ็ดนะคะ ตรงกันมีอยู่สามสำนักที่ฉบาได้บอกว่าให้ให้จับตาระวังนะคะคือตรงกันนะคะจะมีซองห้าหมื่นเนาะตรงกันไปที่สิบเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะที่ตรงกันแล้วก็เป็นของ อ่าเซียนนะคะสายด่วนชัยภูมินะคะที่ว่าแนวทางตรงกันเลยนะคะเนาะแนวทางตรงกันก็จะมีศูนย์หกนะคะของสายด่วนชัยภูมิเนาะอ่าศูนย์หกสายเจ้ามือหนึ่งเจ็ดแล้วก็ซ่องหาหมื่นกับมาหนึ่งเจ็ดนะคะปรากฏว่านะคะสามสำนักนี่ที่ชบาได้มานี่คือแบบ มีแต่แบบ แบบว่าแม่นแม่นย่ำนะคะเนาะที่ผู้ใดที่ติดตามนะคะสำหรับสายด่วนชัยภูมินี่ก็สามงวดติดแล้วนะคะสายเจ้ามือนะคะหาแนวทางของเพิ่นเนาะฉบาจะเว้าให้ฟัง แนวทางของเพิ่นนะคะจะเป็น ส่วนมากเลขวิ่งเพิ่นนะคะจะไม่พลาดนะคะก็คือจะมาให้เห็นแน่นอนนะสองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอนถ้าผู้ใดบ่มักที่ว่าเพิ่นจับคู่ให้นะคะประกบคู่ให้เฮาสามารถหาแนวทางนะคะเลขวิ่งหรือว่าเลขติดที่ยังกระสร้างนะคะมาประกบคู่ใส่เลขวิ่งเพิ่นได้เลยนะคะเพราะว่าบ่พลาดแน่นอนเพราะว่าหยังนะคะบางครั้งหรือว่าบางงวดนะคะเพิ่นก็เพิ่นก็ให้แนวทางมาแบบว่าบ่แตกก็มีแบบว่าเฉียดแต้มหนึ่งจังซี่ก็มีคือกันนะคะบ่แม่นว่าบ่บ่ผิดเด้ค่ะก็มีผิดคือกันนะคะแต่ว่าก็ ค่อนข้างจะผิดยากเนาะสามงวดสี่งวดติดนะคะแตก นะคะชุดสองตัวแล้วก็จะพลาดมีพลาดคือกันนะคะเนาะแต่ว่าก็เป็นแนวทางที่ว่าน่าติดตามเพราะว่าเลขก็บ่หลายคู่นะคะอ่างวดที่แล้ว นะคะผู้ใดได้ติดตามนะคะก็คือเพิ่นให้มาศูนย์กับหนึ่ง เพิ่นเด่นไปที่ศูนย์นะคะปรากฏว่าศูนย์ขึ้นบนก็คือศูนย์หกตรงๆนะคะหนึ่งลงล่างก็คือเจ็ดหนึ่งนะคะเขาเป็นตัวกลับเนาะก็สรุปว่าแนวทางของสายเจ้ามือเฮานะคะ แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะเลยเป็นแนวทางที่ น่าติดตามนะคะน่าติดตามเลยนะคะเนาะ อ่าสำหรับแนวทางงวดนี้นะคะปกติเพิ่นจะปล่อยนะคะให้ฉบาเพิ่นจะส่งให้ฉบานี่ ก่อนหวยออกหนึ่งวันหรือเช้าวันหวยออกนะคะแล้ว นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องฉบาแล้วก็ทีมงานนะคะคุณพ่อวิไลให้โชคผู้ผาชาแนลนะคะบากลุ่มผ้ารวยกะคือคอมเมนต์เรียกร้องกันเขามาหลายนะคะรอติดตามแนวทางของสายเจ้ามือเฮ้านี่นะคะเนาะ อยากได้ไว้นะคะอยากไปหาหยิบจับนะคะลอตเตอรี่เนาะ แล้วฉบาก็เลยคุยกับเพิ่นว่าขอไว้แน่ได้บ่นะคะเพิ่นก็เลยว่า แนวทางตัวเลขนะคะให้ไว้ได้ก็คือให้เป็นเลขวิ่งไปก่อนนะคะ ปรากบคู่นะคะชุดเลขคู่นี่สิมานะคะก่อนหวยออกนะคะเนาะเพิ่นว่าสิมาก่อนหวยออกนะคะบางรอบนะคะมาฮอดเพิ่นนี่ก็จะประมาณ สามวันก่อนหวยออกก็มีแล้วแต่งวดที่เพิ่นจะได้มาคือกันนะคะหลายคนก็คอมเมนต์นะคะเนาะหลายคนคอมเมนต์ว่าบ่แม่นเลขสายเจ้ามือบ่แม่นเพิ่นสิมาตัวให้ซื้อบ่ว่าซั่นนะคะเบิ่งเอาเด้อค่ะว่าเพิ่นมาตัวให้ซื้อบ่เพราะว่าแนวทางของสายเจ้ามือนะคะงวดที่แล้วก็เข้าศูนย์เจ็ดนะคะงวดก่อนน่ะแต่เขาก็คือเข้ามาหลายงวดแล้วผู้ใดที่ได้ติดตามแนวทางของสายเจ้ามือนี่จะฮู้ดีนะคะเนาะว่า แม่นย่ำอีหลีนะคะแม่นย่ำอีหลีที่ฉบาได้มากนะคะเนาะอ่ะมาเบิ่งน้ำกัน เลขวิ่ง นะคะเลขวิ่งเนาะเอาเอาเอาเลขวิ่งไปก่อนนะคะ เอฟ ซี เพราะว่า เอาเลขวิ่งไปก่อนนะคะแล้วก็เพิ่นก็มีฝากมาให้อยู่นะคะสองคู่นะคะอันนี้คือให้ไปไปมองเบิ่งก่อนเพิ่นว่านะคะถ้าเพิ่นได้ชุดเต็มมากก็คือบ่เกินหกคู่หั่นล่ะค่ะ เอฟ ซี ชุดเต็มมากบ่เกินหกคู่อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเหมือนงวดที่แล้วก็ได้นะคะบางงวดก็มาสี่บางงวดก็มาหาแล้วแต่นะคะแล้วแต่สิได้มานะคะเนาะ แต่ว่าเพิ่นให้มามื้อนี้คือเลขวิ่งแล้วก็ให้มาอีกสองคู่ให้เฮาไปมองเบิ่งว่ามักนำบ่นะคะเดี๋ยวสิตามมาอีกที่หลังนะคะถ้าเพิ่นได้มาจังไดแล้วฉบับสิฟ้าวมาลงให้ นะคะเนาะอยากให้ได้คือกันนะคะอยากให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องฉบับนี้หมานกันอีกนะคะเพราะว่างวดที่แล้วอะ เข้าหลายสำนักนะคะสายด่วนชัยภูมินี่ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องฉบับนี่ก็ติดตามกันมาหลายนะคะมาโดนแล้วเนาะ ผู้ใดที่ติดตามงวดที่แล้วนะคะ กสิมานเพราะว่าเป็นสามงวดซ้อนแล้วสำหรับแนวทางสูตรใหม่ของสายด่วนชัยภูมินะคะ เป็นสามงวดติดแล้วนะคะที่ ที่ถูกเนาะค่ะเนาะ อ่างวดนี้จะเป็นงวดที่สี่อีกสำหรับสายด่วนชัยภูมิเราต้องมาลุ้นกันอีกว่าแนวทางตัวเลขมาสิตรงกันอีกบ่กับสายเจ้ามือแล้วก็ซ่องหามือเฮามาสิตรงกันบ่นะคะถ้าตรงกันนี่จัดได้เลยเด้อ เอฟ ซี เด้อ เพราะว่างวดที่แล้วตรงกัน ออกหมดนะคะถูกหมดเลยเพราะว่า ซ่องหาหมื่นแล้วก็สายด่วนชัยภูมิแล้วก็สายเจ้ามือนี่ คือแบบเจ๋งนะคะเนาะเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นวิ่งบนล่างนะคะเนาะอ่าเป็นวิ่งบนล่างเด้อค่ะเด้อ วิ่ง บนล่าง อ่าวิ่งบนล่างนะคะฉบับกับสีเขียมมหนัดเนี่ยนะคะเพราะว่า ขาขาตั้งกล้องอยากบังแน่นะคะเนาะเพราะว่าฉบับตั้งกล้องหลาย เก้ากับศูนย์ ศูนย์มาอีกละเด้อค่ะศูนย์บ่ได้ทิมไปไซเลยนะคะเพิ่นว่ามาอีกว่าซั่น อ่าตามตามที่ได้มานะคะเนาะข้อมูลก็ขอขอบคุญขอบคุณนะคะทางสายเจ้ามือผู้ใหญ่ใจดีเฮานะคะที่แบ่งปันนะคะแนวทางให้เด้อค่ะเด้อ อ่าเพิ่นให้มองๆมานะคะสองคู่นะคะให้มองๆมาแค่สองคู่นะคะบ่รู้ว่าทุกคนสิมักบ่ เพิ่นให้มาศูนย์สี่ กับเก้าสี่ อันนี้ให้มองไว้นะคะเพิ่นว่า ถ้ามาชุดเต็มยกสุดใหญ่มามือใดนะคะเพิ่นสิมาปล่อยให้นะคะเฮาก็เตรียมจัดสุดใหญ่ไฟกระพริบกันได้เลยนะคะเนาะ อ่ะสายเจ้ามือให้มาแล้วนะคะก่อน ปกติเพิ่นก็สิให้มาก่อนหวยออกนะคะแต่ว่าก็ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์หลายนะคะชาวบ้านก็เลยคุยกับเพิ่นเพิ่นก็เลยปล่อยให้ก่อนนะคะ แต่ว่าก็มารอลุ้นอีกนะคะว่าสิตามมาอีกจักคู่แล้วก็สิฟันเน้นเป็นตัวใดนะคะเพราะว่า อันนี้ฉบับเพิ่นฟันให้มากคือเสามือเลยออกเนาะเพิ่นฟันมาศูนย์หกตรงๆเลยนะคะเฮาก็ต้องรอเบิ่งไปอีกนะคะเนาะแต่ว่านี่เฮาก็ให้เบิ่งไปเป็นแนวทางว่าตรงกับสำนักใดแน่นะคะหามักบอนะคะหรือว่าผู้ใดมองไว้แล้วนะคะถูกใจอยากไปหาหยิบจับนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนก็ได้นะคะเนาะ ก็ให้เบิ่งไปเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อนะคะ แนวทางมีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเนาะค่ะเนาะใส่ดุลพินิจในการรับชมเอานะคะเนาะ เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะฉบาก็จะขอลานะคะ FC แฟนคลับทางช่องนะคะคุณพ่อวิไลให้โชคนะคะน้องผู้ผา Channel นะคะหาบากุ้งผ้ารวยนะคะแล้วก็ฉบาผ้ารวยนะคะขอลา FC แฟนคลับทางช่องไปก่อนนะคะ ไว้พบเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับ ซองห้าหมื่นนะคะ มาหอดมาถึงแล้วนะคะรอติดตามกันในคลิปหน้าสิเป็นตัวใดที่ถูกอกโดนใจบอต้องมาติดตามกันนะคะเนาะเอาสุดท้ายนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ